เอาละครับก็สวัสดีด้วยนะครับ ก็รอวันนี้เรามาเล่น Dead by Daylight กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเล่น Trapper นะ Trapper แล้วผมจะใช้แอปเปิลลิงไอ้เหี้ยนี้ไป Diamond Stone นะฮะ โอเค ไอ้เหี้ยนี้ไปนะครับ ดีกว่า ไม่เยอะเลยกับดักมีโอกาสที่เราเรียนเลยกันนะ ดูเลเวลกันกับดักมหาศาลนะครับนี่เอานี่ก็กันนะสอง perk นี้นะฮะ แล้วเรามาอัพแต้มดีกว่านะฮะเรามี300,000แต้มนะฮะ โอเคแต้มคนเยอะเลย มา เรามาสร้างห้องรอกันดีกว่านะครับ นี่มันมาอัพแต้มเพลินๆนะเพลินๆ easy game นะฮะ easy life นะครับ easy life นะครับโอเคเอา perk พวกนี้ไปนะฮะ โอ้ไปละเร็ว ครับมาครับสร้างห้องเลยนะครับ ผมว่าน่าเก็บได้แค่หนึ่งตัวมั้งแต่ละแมตช์นะฮะเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเล่นนี้กว่าเนี่ยไอ้นี่นะนี่โนเอ้ย โมลี่นะครับเรามาลองเล่นตัวไอ้นี้กันนะฮะ นี่ ครับหน่วยเบิร์กนี้นะครับ ไม่เหยื่อทุกดาเอ้ยทำให้เหยื่อเอ้ย <laughs> ทำให้ผู้ไซเบอร์นะครับผมเห็นนะครับมีครั้งหนึ่งน่ะ มีไซเบอร์นะครับไปดูกระดักนี้นะครับแล้วมัน เพิ่งอยู่ stage ธรรมดาครับแบบยังไม่โดนฟันเลยนะครับอยู่ดีมันก็ล้มนะฮะโดนกระดักนี้ก็ล้มเลยนะฮะเท่ก็โหดนะครับแบบ offering นี้เอ้ย add-on นี้นะฮะ แล้วก็มีด้วยนะฮะเรื่องความสำเร็จ เรื่องความเด็ดของคือเชียงรายในการทำลายเนี่ยนี่นะครับผมลองใช้สับเบิร์ดเอ้ยสอง offering เทพนะฮะสองอันนี้นะฮะ perk ที่ใช้คือ perk ควางนะ perk ควางแล้วก็ perk นี้ไปดีกว่า นั่นคอลลิ่งอ่ะนั่นคอลลิ่งเอาไปดีกว่านะแล้วก็ perk นี้ก่อนนะฮะนี่ เอา perk เล่นนะคำๆไปคำๆไป เงี้ยวกับกากนะเบือกากไม่เอานะ เราใส่นะฮะแล้วลองเปลี่ยนเปเปอร์เอ้ยเปเปอร์ดีกว่าฮะ งั้นมองไม่เห็นนะ ไม่เอาเปเปอร์ดีกว่า โอเค ใส่หมวกอื่นคุณได้รับ เท่ากับแสงการมองเห็นมัว ไม่ใช่แบบ นี้ว่าเนี่ยไหนเล่นเอา ไฟฉายมาถ้าไฟฉายมาไม่เป็นไรนะครับเรามาเกิดผมว่าถ้าเกิดผมไม่มี ไหนวิปเปอร์ น่าจะเก็บได้ครับไม่กี่ตัวมั้ง ไม่กี่ตัว สองสามตัวมั้งไม่น่าใช่มั้ง แหล่งกูเนี่ยอะไรมั้งมากแล้วอันผมว่าเอา ที่นี้ออกไปด้วย แล้วเอา อันนี้มา พอแล้วแหละแค่นี้พอแล้วแหละวะเอานัคลิงออกนะครับนัคลิงมันโกงขึ้นไปนะครับไม่เอาเข้ามานะครับ อันนี้ไปเลย การปกป้องนะนี่คือออฟลิงนะฮะ กันแม่มเลยเอเค นูบผักโซนูบอะไรผักโซนูบกูดูดิ ผมหน้าค่ายทีนี้ก่อนเพื่อนนะฮะแม่ง เกือบบันดาให้บันดา กันก่อนเพื่อนเลย เห็นกูไปมาแล้ว โซนูบเชี่ยอะไรวะรู้แน่ เว้ย SK เอาวะเอาวะ มาเดเอซ่าน่าใช้ออฟลิงแอนออนนะฮะโอเค คนโหดมันก็มีวะนะมีก็มีด้วยวะ ขอโทษทีที่ผมหายไปนานนะเนื่องจากไม่หายไปนานหรอก ผมเริ่มลงคลิปอาทิตย์หนึ่ง ลงทีนะ6 วันลงที6 วันลงที น่าลงบ่อยๆขี้เกียจ เพราะมันไม่ว่างนะ ไม่ว่างนะมันไม่ว่างเลย นี้เลยนะก็เลยมาอัดวันนี้มาเสาร์แทนนะฮะ stream สดก็ stream ไม่ได้มัน lag นะแหลกชิบหายเลยนะฮะ โอเค ได้เสียงโทรศัพท์นิดนึงนะฮะ การแขวนผู้ใช้ชีวิต บนตาขอ ชายัน เหรอ อ๋อบนตาขอชายันคือเป้าหมายหลักของฆาตกร นี่เป้าหมายหลักของฆาตกร แขวนใช่ไหมแขวนแล้วได้ หนึ่งจี ไว้ กันไกรแมงมุมเนี่ยกันไกรแมงมุมก็เป็นเป้าหมาย ผลอะไรของกูเนี่ยพูดเยอะชิบหายนะฮะที่จะดูเทียมนะฮะ มีนะขอลิงไม่เป็นไรกับดักอันแรกตรงนี้แม่มเลยนะ เคไม่มีวงเล็บอ่ะ วางยังเนี่ย เออยังไม่ขึ้นนะ ไม่เป็นไรก็ยังไม่ขึ้น อ๋อช้ามากครับดัก ไม่มี มาว่ะดังตรงนี้ว่ะ มาวะ มาวะ มึงโซนุกแควอะไรไอ้สัตว์แม่มานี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 ่มา ฮุโดนหลอกแล้วเพื่อน ตายครับตายหาแน่นอนครับตรงนี้ครับ หลุดไปเลยครับใครไม่รู้หลุดไปเลย นี่เคนะฮะเล่นทุกด่านหลุดทุกทีให้พวกนี้เนี่ย คือไม้รอเลยคือเครื่องรอเลย ไหนเฮียอยู่ไหนวะ มาเสาอย่างนี้นะฮะโอเคมีการเปิดตู้นะฮะที่ขอโทษนะ มีการถอดกับดักนะ ถอดกับดักของกล้วยอะไรอีกแม่มานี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 ่ มานี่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  มานี่มานี่มา มาสิมาสิ มาสิมาสิมาสิมาดิ เดี๋ยวนี้นะครับ นี่ มาแขวนเพื่อนดีกว่า อะไรมันเจ็ดสองฮะ เดี๋ยวคือให้กองเฝ้า มองเห็นช้ามากเลยนะ เรามานี่กันดีกว่า เฮ้ย ลืมไป เพื่อนไม่อยู่เฮ้ยเจอคนเจอคน ฮ่าฮ่าฮ่ามึงโดนกูแน่ โดนหลอกแล้วเพื่อน Are you go now and then and follow the and follow the ขึ้นมาแล้วไอ้เหี้ย ที่มาวะ เดี๋ยวกูแน่ไม่สมาร์ทคุย ไม่เอาเดี๋ยวเรียบร้อยนะครับ เฟลนะครับจีจีเพื่อน ตายห่านะครับ ติดแม่เลย ส่วนนูพี่อะไรครับ ว่าคนที่ยืนน่ะเป็น ไม่ถึงไอ้นูบอะไรมีสองตัววะ ดูผิดไม่น่าใช่มั้ง ยิ้มก่อนเลยครับ มีกำลังยากมากนะครับ เดี๋ยวถือว่าจบนะ จบกันปืนเยอะไปไปอยู่ไหนอยู่ไหน ใครครับนะครับผมไม่ได้เฝ้านะฮะเจอคนนี้เนี่ย มีคนไหนที่ช่วยเราช่วยเรา เวลามานี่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  มานี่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  เมื่อไม่มองข้างเลยเหรอ มองข้างเลยเหรอ ชื่อ ไม่มองข้างเลยเหรอ พี่มองข้างเลยเหรอ เรียบร้อยสิจ้าไอ้เหี้ย เจอกูแน่แพ้เสียแล้วมึง โอ้ไม่มีประกวางว่ะ ก็เหี้ยอะไรกูมัน ช่วยโรบอล อะไรกูมันเนี่ย โอเคโอเคโดนแน่ โดนแน่ ตายหาตายหา ตายหาแน่ๆครับมึงจีเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเก็บ 4นะฮะ คนหนึ่งหลุดนะไม่น่าหลุดเลยคนหนึ่ง เฮีย เยอะมาก คืออย่างนี้เหรอวะ ลองเสียบบ้างอ๋อทำอย่างนี้เหรอ ทำตรงนี้เหรอตายซะ พวกเวนตายซะ ตายซะไม่ถึงไอ้เฮียนุ๊บหลายคนมากเลย ชื่อบั๊กป่ะ น่าใช้มั้ง พี่มา คนหนึ่งน่าจะ ตายนะผมมองไม่เห็นเลย อยู่ไหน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  คนนึงน่าอยู่ฝั่งนู้นมั้ง ไม่เห็นเลย เนี่ยเขาเสียไม่มีปลากวางนะผมว่าผมเอาเปิร์กตาคนเนี่ยออกดีกว่า แล้วเอาเปิร์กมาใส่แทน อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนไม่เจอไม่เจอเฮ้ยเสียงแบบยังอยู่นี่ไงนี่ว่าเจอใช่ไหม ตายครับเก็บตายมัน ดินเลย มาดินเลย ดินบ้างไม่รู้เหมือนกันดินบ้าง ดังนั้นนะโอเคดีที่ผมเอามาเอา offering ดีๆมานะครับ ต้องชกชูนะ มาเล่นนะถ้าเกิดไม่ เกิดไม่ดิ้นก็เจอเนี่ยถ้าเกิดว่ามันดิ้นแต่ตอนเมื่อกี้ก็หลุดแล้วนะฮะ เดี๋ยว งานดิ้น แบบนี้เลยแต่ ไม่ดิ้นไม่ดิ้นไม่ดิ้น ไม่ดิ้นนะครับไม่ดิ้น ไม่ดิ้นนะเย้ขึ้นไปแล้วยังไม่มีเสียงอีก ไม่ดิ้นไม่ดิ้นไม่ดิ้น ก็หัวกระดกนี่ดีมากเลยนะ